สวัสดีจ้าทุกคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนในคลิปนี้นะคะ ทุกคนมากินแนวแซ่บๆอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนตำสายบัวใส่กุ้งสดนะคะ ทุกคน
สวัสดีสุขุสุคนนะคะมื้อนี้ก็มากินแนวแซ่บๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนมื้อนี้นะคะ อยากกินหยังแบบว่าแซ่บๆนะคะ ทุกคนหลังเลิกงานนะคะ ทุกคนมันจะได้ตื่นมันจะได้สวงนะคะ ทุกคนตำกระเทียมนะคะ ทุกคนใส่บักพริกแห้งลงไปนะคะ ทุกคนตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ทุกคนเพื่อจะได้ตำได้ง่ายๆนะคะ ทุกคนก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคนตำให้ละเอียดเลยจ้า พอตำพริกกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่มะนาวลงไปนะคะ ทุกคนตามด้วยมะเขือเทศน้อยๆนะคะ ทุกคนก็ใส่ลงไปนะคะ ทุกคนบักกอกก็ใส่ลงไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่สากนะคะ ทุกคนมีบีบดๆนะคะ ทุกคนให้นะคะมะเขือเทศนะคะ ทุกคนแล้วก็บักกอกบักนาวคายน้ำออกมาจังสิได้แซ่บจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ทุกคนใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ใส่ผงนัวลงไป2ช้อนน้อยนะคะ ทุกคนใส่หลายๆเลยมันจึงจะได้แซ่บนัวๆนะคะ ทุกคนตามด้วยน้ำปลาค่ะ ทุกคน2ทัพพีก็ใส่ลงไปนะคะ ทุกคนตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ทุกคนเขย่าเขย่าแน่นะคะ ทุกคนไก่สิเบิดแล้วนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่นะคะ ทุกคนน้ำปลาร้าแม่บุญรำเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เราชอบกินนะคะ ทุกคนมันแซ่บมันนัวมันหอมมันบ่เหม็นนะคะ ทุกคนบ่ติดเค็มนะคะ ทุกคนออกหวานนิดหน่อยนะคะ ทุกคนใส่ลงไป3ทัพพีแบบหลายๆเลยนะคะ ทุกคนมันจะได้แซ่บๆนัวๆนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ใช้นะคะสากกระเบือของเรานะคะ ทุกคนคนโคเละโคเละให้มันเข้ากันนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาใส่สายบัวของเฮาเลยนะคะ ทุกคนใส่ลงไปสายบัวขาวๆอวบๆนะคะ ทุกคนล้างทำความสะอาดนะคะ ทุกคนหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยนะคะ กุ้งสดนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดแช่โซดามาแล้วแบบขาวๆแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ใส่ลงไปนะคะ ทุกคนตามด้วยเม็ดกระถินนะคะ ทุกคนหรือว่าเม็ดผักเกษตรบ้านเฮานี่แหละทุกคนก็ใส่ลงไปนะคะ ทุกคนเพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ ทุกคนใส่ลงไปหลายๆเลยนะคะ ทุกคนมันจึงสิได้แซ่บๆเนาะปิดท้ายนะคะ ทุกคนด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ ทุกคนผักชีฝรั่งนั่นแหละก็ใส่ลงไปนะคะ ทุกคนเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็ค่อยๆคนโคเล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนคนเบาๆนะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ทุกคนผสมลงโตกันดีมันจะได้แซ่บนัวๆค่ะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเทนะคะ ลงถาดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ทุกคนเทลงไปเลยนะจ๊ะ จากนั้นนะคะทุกคนกับแกล้มของเรามื้อนี้ก็คือไก่ทอดนะคะทุกคนหนังไก่ทอดกรอบๆนะคะทุกคนกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆนะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่เลยน้ำลายแตกบักคักเลยนะคะทุกคนตำสายบัวใส่กุ้งสดนะคะทุกคนโรยเม็ดกระถินลงไปนะคะกินคู่กับหนังไก่ทอดกรอบๆนะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีจ้าทุกคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะทุกคนในคลิปนี้นะคะทุกคนมากินแนวแซ่บๆอีกเช่นเคยนะคะทุกคนตำสายบัวใส่กุ้งสดนะคะทุกคนแล้วก็มีหนังไก่ทอดคือเก่านะคะทุกคนมื้อนี้เนาะ มาเลยแซ่บๆนำกันค่ะทุกคนนี่มากุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะนี่ แซ่บๆนะคะทุกคนใส่มือเลยวันนี้เด้อ ใช้มือเลยนะจ๊ะนี่คือสายบัวทอดบักใหญ่เลยนะจ๊ะ ตำเผ็ดๆมื้อนี้ กินให้มันตื่นค่ะทุกคนกินให้มันตื่น กุ้งสดๆจ้ะกุ้งสดๆ น้ำลายแตกเนาะเฮาเนาะ นัวบักคักนัวบักคัก แซ่บนัวมากเผ็ดแซ่บนัว มาหนังไก่เฮา กรอบบักคัก แซ่บๆจ้ะแซ่บๆ โรยน้ำปลาร้าค่ะฉ่ำๆเลยฉ่ำๆแบบฉ่ำๆ มา เผ็ดมากทุกคน กินเผ็ดๆไปเลย น้ำไหลออกจากสายบัว น้ำปลาร้าไหลออกจากสายบัวแซ่บๆมันดูดน้ำปลาร้าลงไปหลาย เผ็ดขึ้นตาจ้ะ มา ปักกินน้ำจักหน่อยทุกคน มาชงน้ำเหมือนเดิม ตัวเดิมที่เรากิน มันเป็นก้อนไปเบิดละ กระปุกนี้ใกล้หมดแล้วจ้า น้ำเย็นๆค่ะ ใส่ลงไป โอ้ว้าว รอละลายแป๊บหนึ่งจ้ารอละลายแป๊บหนึ่ง อัลฟาคลอโรฟิล แก้แสบท้องนะคะ ลดน้ำตาลในเลือด ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายขับล้างสารพิษในร่างกายทุกคน กินอย่างเผ็ดๆนะคะทุกคน กินอย่างมีประโยชน์ตัวนี้ก็ซอยขับล้างสารพิษของเราออกมาจากตัวเขาได้นะคะทุกคน ทำให้สุขภาพร่างกายเรานะคะ ทุกคน มีสุขภาพที่ดีค่ะทุกคน ลองไปซื้อมากินได้เลยนะคะ ทุกคน หนึ่งกระปุกกินได้บักหลายมื้อเลยนะคะ กินได้เป็นเดือนเลยนะคะ ดีบักคักเลยจ้า ละลายแล้วกินนะ กินก่อนทุกคน แก้เผ็ด โอ้ย สดชื่นบักคัก ตั้งไปก่อน มากินต่อ กินต่อเลยจ้า มา ขาดตอนจ้า น้ำมันขาดตอนเด้อ เม็ดกระถินค่ะทุกคน เม็ดผักเกษตรนั่นแหละนะคะ เม็ดผักเกษตรเป็นฝักเป็นฝัก อื้อหือ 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 กินต่อเลย น้ำปลาร้าฉ่ำๆ น้ำปลาร้าฉ่ำๆ ใส่ลงไปนะคะ มีไงเหมือนแงนหน้าขึ้นเลย กุ้งแบบหวานกรอบ เงือบเงือบเลย แซ่บปะคัก มา เริ่มเผ็ดแล้วนะ เริ่มเผ็ดแล้วนะ เออ เริ่มเผ็ดแล้วเด้อเนี่ย โอ้ยอิ่มแล้วทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนผู้ใดมักถ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำนะคะทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะคะทุกคนจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงไปนะคะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วจ้าบ๊ายบาย โอ้ยเผ็ด ไปไปไปสู่